AFC ชี้แจงผลกระทบกับกีฬาประเภทฟุตบอล จากบทลงโทษของ WADA ตามที่องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก World Anti-Doping Agency หรือ WADA
Ryan Little.
ได้มีบทลงโทษประเทศไทย เนื่องจากยังไม่ปฏิบัติตาม 2021 WADA Code หรือธรรมนูญองค์กร ในด้านการบังคับใช้กฎหมายนั้น โดยล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลเอเชีย ได้ส่งหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งชี้แจงข้อจำกัดที่จะกระทบกับสมาคมกีฬาฟุตบอล และสโมสรสมาชิก โดยสรุปดังนี้ 1. สมาคมสามารถจัดการแข่งขันในการแข่งขันแบบนัดเดียวได้ และอนุญาตให้ตัวแทน ทีมชาติและสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันแบบ One Off Match ที่จัดขึ้นต่างประเทศได้ 2. สมาคมไม่สามารถจัดการแข่งขันใด ๆ ในประเทศไทย ทั้งการแข่งขันระดับสโมสรและทีมชาติ รวมถึงการเสนอตัวจัดการแข่งขันในรูปแบบสนามกลาง หรือการแข่งขันที่เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน เช่น รอบคัดเลือกเป็นต้น 3. สมาคมสามารถนำตัวแทน ทีมชาติและสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันในต่างประเทศได้ 4. สมาคมสามารถจัดการแข่งขันที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้าคำตัดสินบทลงโทษของ WADA ได้ 5. ธงชาติไทยไม่สามารถปรากฏได้ในการแข่งขันระดับนานาชาติและสโมสรที่จัดขึ้นในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้ธงชาติไทยที่ปรากฏบนชุดแข่งขันได้รับการยกเว้น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจยิงบอลอัดหน้ากันด้วยนะครับ ถ้ารับชมใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ